เพราะพระไม่เข้าไปถึงจิตใจไม่ค่อยถึงกันนะ แยกออกจากกันเหลือเกินห่างกันเหลือเกินนะ เพราะฉะนั้น
ผมเคยไปวัดหลวงในกรุงเทพแล้วครับ
อย่าไปเอ่ย
คือ
ขอร้องเถอะนี่แหละนิสัยเนี่ย
ก็ กล่าววัดถึงวัดหลวงไม่ได้ระบุวัดไหนครับหลวงตา อยากจะยกให้เห็นภาพว่า
ไม่ได้วัดไหนก็วัดหลวงอยู่ดีเนี่ย
ผมเนี่ย เข้าไปคุย เข้าไปนั่งรออยู่2 ชั่วโมง ปรากฏว่าพระบวชใหม่เนี่ย ท่านก็เคยท่านไปนั่งฉันข้างในกับพระผู้ใหญ่นั่นแหละเสร็จแล้วเนี่ย ท่านลืมช้อนเอาไว้ ท่านก็ออกมานั่งรออยู่กับผมอยู่2 ชั่วโมงผมก็เลยได้ถามว่าท่านมานั่งรอทำไมผมรอว่าจะเข้าไปเอาช้อน เนี่ยที่ลืมเอาไว้ข้างใน2 ชั่วโมงเนี่ย
แสดงว่าโง่ เอาฮะเป็นผมหรอผมไม่รอช้อนแค่นั้นผมไปซื้อเอาใหม่
ไม่กล้าเขาบอกไม่กล้าเข้าไป
ไม่ผมไม่เอาละช้อนผมไปซื้อเอาใหม่
ผมก็เลยพาเดินเข้าไปเลยแต่สุดท้ายก็คือท่านก็ไปเอาช้อนมาผมก็ไปนั่งรอสักพัก
โอ้
คือ ก็เลยไม่ได้คุยก็เลยกลับออกเลย ครับ
ท่านน่าจะชวนไปปีนเสาด้วยกันนะครับ เพราะว่าขนาดช้อนจะไปรอ2 ชั่วโมงเลยนะฮะ จริงไหม2 ชั่วโมงเนี่ยเวลามันเสียไปนะ จำไว้ถ้าต้นทุนขนาดนั้นช้อนคนนั้นเขามีมันเป็นช้อนทองคำหรือเปล่า จริงไหม อย่างนั้นก็น่ารออยู่เนาะอันนี้แหมแค่ช้อนน่ะเนาะ
คือมันมีปัญหาหนึ่งครับหลวงตาเวลา
มันปัญหากับพระองค์นั้นแหละท่านไม่ต้องไปถามหรอก
ครับ
นะ จริงไหมถ้าเป็นช้อนทองคำฝังเพชรรอได้อยู่อันนี้ช้อนธรรมดาก็ปล่อยแหมให้คนอื่นไปก็ได้ นะ โยมก็ยังเสียสละเขายังรู้จักทานอันนี้พระแท้ๆ จริงไหมเราจะไม่ทำเป็นตัวอย่างเขาเลย จริงไหมล่ะ เยอะพระน่ะน่าทำเพราะเรากินข้าวชาวบ้านเขาอาศัยชาวบ้านเขา ทำยังไงจะ มีประโยชน์ต่อชาวบ้านนะ
ปัญหา มันซับซ้อนมากครับหลวงตา
ไม่ได้ซับซ้อนหรอก
มัน หลายซับหลายซ้อน
ไม่ได้ซับซ้อนเลย
ผมเลยมองว่าการเกิดขึ้นอย่างโยมเบียร์เนี่ยมันทำให้เกิดคุณูปการต่อพุทธศาสนา
ผมเนี่ย
ทำให้ตื่นกัน นะจังงังกันไปหมดนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ
โอ้ย ไม่มีไอ้เบียร์เขาก็ตื่นปีนเสาอยู่ก็มี ไม่ให้ท่านนะ จำไว้นะท่าน มันตื่น นะตื่นแต่คนเราเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นนิสัยเป็นยุคเป็นสมัยมันครับอย่างตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ชงกาแฟก่อน กินแก้ง่วงเพิ่งตื่นอ่ะ รู้ไหม
ครับ
เห็นไหม มันเป็นนิสัยเป็นความเคยชินไงเข้าใจไหมเมื่อก่อนไม่เห็นมีกาแฟกินเห็นไหม ทุกวันนี้เห็นไหมเอาอะไรล่ะมาถวายพระM150 นิโพกระทิงแดงอย่างเงี้ยทั้งที่พระไม่ได้ทำอะไรกินแล้วมันก็คึกสิ จริงไหม บางคนเนี่ยต้องเข้าทางเดินจงกรมเลยนะ จริงไหมล่ะ
มันก็แปลกสมัยผมเด็กๆนี่ เราอยู่วัดนี่เราเห็นย่าปู่ย่าตายายเนี่ยมวนบุหรี่มาถวายพระ เนี่ยเอาบุหรี่เอาหมาก
อันนี้เข้าท่า พูดเต็มที่เลยเข้าท่ามากท่านพูดคำนี้ สมัยก่อนพุทธกาลหรือสมัยปู่ย่าตายายเราไปบ้านเนี่ยต้องมีขันหมากขันยาครับ ขันจริงไหม ถ้าไม่มีก็ไม่รู้ความ เป็นคนที่ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้จักสัมมาคารวะแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ นะสูบบุหรี่เนี่ย ไม่ได้นะ
ครับ
นะ ไม่ได้แต่กินเหล้าเนี่ยโอ้โหเปิดบาร์กันเนี่ยนะ ฆ่ากันขายอาวุธปืนเนี่ยเพียบเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรเนี่ยที่นี้เป็นพื้นที่อะไรนะอ่านดู เห็นไหม นะ ผมทำถูกกฎหมายผมติดไว้ทุกที่ไง แต่ที่
Smoking area พื้นที่สูบบุหรี่
เพราะว่ามันต้องถูกกฎหมาย มีพื้นที่ไม่สูบบุหรี่มีนั่นอยู่ตรงโรงไฟฟ้าน่ะผม ห้ามสูบบุหรี่นะ มีเหมือนกันหลายจุดอยู่เหมือนกัน นะเพราะผมทำถูกกฎหมายมันขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะ หลวงตาก็เลย มันไม่มีบทสรุปหรอกครับนะเพราะว่าเรายังไม่ตาย นะมันจะต้องเผชิญกับอะไรหลายๆเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนี่แหละนะ เรียนรู้ไปด้วยกันอย่างไอ้เบียร์กับท่านเนี่ยมันก็น่ารักทั้งสองคนนะ ท่านก็น่ารักนะ
ผมมองไปที่จิตเจตนาของเขาครับ
ผมไม่ได้มองใครหรอก
นะผมเข้าใจเขา
ผมไม่รู้จักพิจารณา นะ
แต่หลายคนเขา ก็ ไม่เข้าใจครับ
ผมมอง คำว่าธรรมะมากกว่า นะ คำว่าศาสนาเราเนี่ยเป็นศาสนาอันงดงามมากนะครับนะ คำสอนพระเจ้าเนี่ยผมจึงกล้าตัดสินใจมาบวชยอมทิ้งทุกอย่างมาเหมือนกันเห็นไหม เพราะอะไรล่ะพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์ท่านพ่อ ท่านก็มาฝึกฝนตนเองนะ จริงไหมล่ะแล้วเราเป็นใครล่ะจริงไหมมันต้องมีอะไรดีสินะผมคิดอย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยอยากตายคาผ้ากาสาวพัส นะ นี่คือจุดเด่นของผมตอนผมเป็นโยม โอ้ยกูจะมาตายอย่างนี้เหรอ อย่างเงี้ย เพราะว่าไปนอนอยู่บางทีคิดถ้ากูตายเนี่ยกูมาตายแบบเนี้ย กู อาจจะตกนรกหรือยังไงก็ได้เนี่ย จริงไหมถ้าอย่างน้อยกูก็อยู่ในพระกสาวแต่จะอยู่ได้ยังไงในเมื่อถ้าเรามีตัณหาเยอะขนาดนี้กิเลสขนาดนี้ มันจะอยู่ลำบากมากก็เลยขวนขวายรีบทำเอา ผมนี่เป็นคนราคะจริตเพราะผมมีภรรยาเยอะ จริงไหม แล้วผมเป็นพระที่หน้าตาดีด้วย สมัยก่อนนะสมัยนี้สู้ท่านไม่ได้แล้วล่ะ ยอมแพ้ละ ผมแพ้ท่านคนเดียวนี่แหละนะ ต้องทำลายตัวนี้พระถึงจะอยู่ได้ผมคิดของผมนะ ผมอื่นผมไม่รู้แต่ผมเนี่ยต้องทำลายราคะผมถึงต้องอดข้าว อดหลับอดนอนเห็นไหม นมไม่กินไข่ไม่แตะสู้แบบ ถึงพริกถึงขิงเพื่อจะทำลายราคะผมถึงจะอยู่ในพระกสาวพัสได้ ผมคิดอย่างนี้นะ ผมไม่ได้สนใจเรื่องจะบรรลุหรือไม่บรรลุนะ เนี่ย แต่บังเอิญ ผมกับ วันที่18 19ผมปฏิบัติ4 เดือนกว่าตอนผมบวชด้วยอานาปานสติ กับ ตัวนี้ก็หาย เลยมันติดทิ้งเลย แล้วจากนั้นมาก็เลยโอ้ยอยู่สบายแล้วกูอยู่จนวันตายได้แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะ จริงไหม เพราะมันทุกข์นะครับ จริงไหมล่ะ ทุกข์มากบวชอยู่เป็นพระเนี่ยแล้วมันอันตรายเหมือนระเบิดเวลาไงพร้อมที่จะระเบิดขึ้นทันทีนะไอ้ราคะเนี่ย ตัณหาราคะตัวเนี้ยเพราะผมรู้ตัวผมดีไง ผมไม่ใช่เป็นคนโกหกตัวเองนะผมไม่โกหกใครอ่ะผม แล้วก็ไม่โกหกตัวเองด้วยแล้วผมไม่สนโลกเลยผมเนี่ย นะ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ ผมก็เลยต้องทำลายตัวนี้ให้ได้ถ้างั้นผมจะอยู่ แบบนี้ยาก นะ
มันต้องประกอบด้วยกุศล บุญที่เคยทำมาด้วยเก่าด้วย
มันเป็นนิสัยอะครับ ถ้างั้นคนอย่างผมทำไมต้องมาบวชเพื่อนผมนี่หลายคนยังอัศจรรย์เลย เนี่ยอย่างพวกไอ้เสียเคเสียไหมเนี่ยโทรเพิ่งโทรคุยกัน ผมหายไป10 กว่าปีเนี่ยมันไม่เคยคิดหรอกว่าผมจะมาอย่างเงี้ย เห็นไหม ฮะ จะบอกให้นะ ผมจะเป็นลูกพี่พวกนั้นด้วย นะ ตัวแสบเลยแหละ นะเพราะผมไม่กินเหล้า เป็นโยมผมก็ไม่กิน เวลาไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเชื่อไหมมันสบายเพื่อนพวกนั้นเพราะว่ามันกินเหล้าไงผมไม่กินเหล้าผมต้องขับรถให้มัน ถูกไหมเพื่อนมันถึงชอบมาชวนผมไป คือผมเนี่ยเป็นคนที่รักเพื่อนเหมือนกันแหละแต่ผมก็เลือกคบเพื่อนถ้าเพื่อนไม่ดีเนี่ยผมไม่มีเพื่อนดีกว่า ผมไม่สนใจผมอยู่คนเดียวได้ผมใช้ชีวิตคนเดียวได้ ถ้าเพื่อน จะให้ผมกินเหล้าหรืออย่างนั้น
ทำไมหลวงตาสามารถสั่งสมบุญญาบารมีออกบวชได้แล้วเพื่อนทำไมเขาออกบวชไม่ได้
ผมไม่เคยชวนเพื่อนนะ ผมไม่เคยชวนเพื่อนนะ เพราะว่าผมรู้ว่าชวนมันก็ไม่มา ผมก็มาคนเดียวของผมเนี่ยเชื่อไหมบางทีผมปิดร้าน 3-4 วันเนี่ยผมขับรถมาจากเชียงใหม่ผมมานอนอยู่ในป่าครูบาอาจารย์เนี่ย ผมก็มาเรื่อยนะครับไม่ใช่ไม่มานะบางทีผม ต้องมาทำบุญ อย่างครูบาอาจารย์มีธุระจะให้ผมทำนั้นผมทำคนเดียวเลยนะ เห็นไหมผมเนี่ยเป็นคนทำแบบสุดเหมือนกัน นะอย่างพิมพ์หนังสือไม่สิ้นทรัพย์เนี่ยเท่าไหร่หลวงอาจารย์ 250,000เอาไป 300,000เลย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะ ตั้งแต่เป็นโยมเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยที่คนที่รู้จักผมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยรู้จักเลยว่าผมเนี่ย ทานจน หมดเนื้อหมดตัวเลย นะ มีบ้านขายบ้านเลยผมเนี่ยแต่ว่าผมยังไม่ได้ขายบ้านทั้งหลังอยู่ กำลังขายอยู่หาคนมาซื้อหน่อย อยู่เชียงใหม่เนี่ยนะ บ้าน120 ล้านผมขาย58 ล้านเอง จริง ไม่ใช่พูดเล่น เนี่ย
เราเห็นพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็คนแวดล้อมพระพุทธเจ้านี้ออกมาบวชกันหมดเลยทั้งที่ชอบไม่ชอบออกมาบวช แล้วอย่างหลวงตา
อุปนิสัยปัจจโย นิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยผมเนี่ยเขาว่าผมบวชใหม่ที่จริงผมบวชเป็นหลายล้านพรรษาเลยนะครับถ้ารวมกันในชาติอดีต บวชจะเป็นนิสัยอ่ะ คนเนี่ยจนขนาดไหนทุกขนาดไหนมันก็ไม่บวชถ้าไม่มีนิสัย นะผมจึงไม่เพื่อนจะบวชกี่วันอะไรมาบวชได้ที่นี่ นะเพื่อยังนิสัยไปสู่ภพหน้าได้ครับ นี่ท่านถึงเรียกว่าอุปนิสัยปัจจโย ผมไม่ขัดขวางใครอย่างนั้นแหละ นะ ผมยังว่ามึงไม่ดีนั่นแหละมาปฏิบัติให้มันดี ผมเคยได้ยินครูบาอาจารย์คนองค์หนึ่งพูดนะท่านพ่อลี เราเนี่ยทำนาเราไม่ได้เอาแต่เข้า เปลือกที่เม็ดเต็มนะเข้ารีบท่านก็เอาฟางข้าวท่านก็เอาซังข้าวท่านก็เอา นะ เห็นไหม หมายความว่าอะไรล่ะครูบาอาจารย์ทำไมมีเมตตากันนะอย่างน้อยมันบวช7 วันมันก็ไม่ทำบาป7 วัน ท่านว่าอย่างนั้นนะ จริงไหมทำไมเราต้องขัดขวางการบวชขัดขวางการทานของคน
ครับ
เข้าใจไหม อันนั้นเราไม่โง่เต็มทีเลยเหรอ จริงไหมล่ะ
ครับพระพุทธเจ้าก็พระองค์ก็ไม่เคยปฏิเสธ
เฮ้ยวันนี้ทำไมกี่อันนี้มัน2
นะ
ชั่วโมงกว่าแล้วพวกมึงไม่เตือนกูเลย ฮะมีคนดูไหมเนี่ย อ๋อ พระธีระ
FC โยมเบียร์ติดตาม
โอ้ แสดงว่าเรามีแต่ KFC วันนี้ให้เขาพูดหน่อย นะ วันนั้นหลวงตาทำไมไม่ให้พูดรู้ไหม คือจะอธิบายหลวงตาไม่อยากให้อธิบาย เข้าใจไหมวันที่กูด่าคนที่อยู่นนทบุรีเพราะมันมาอธิบายนอกมึงหยุดมึงอย่าอธิบาย มึงอธิบายทำไม อธิบายปุ๊บอธิบายก็มึงอธิบายไอ้คมผิดแหละ ฮะมึงอธิบายกับกูผิดแหละ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการจะปล่อยวางการจะลงจริงๆอย่าอธิบายทิ้งไปให้หมดเลยเอาปัจจุบันธรรมมากกว่า นะ นั่นแหละที่ไม่ให้อธิบายวันนี้ได้คุยเต็มที่หน่อย ไม่เป็นไรนะ จำไว้นะถ้าใครไม่อยากตกต่ำไปอยู่กับพระธีระ นะขอแนะนำนะอาการแก้ง่วงที่ดีที่สุดคือนอน เนาะ กูเคยลองมาแล้วนะได้ผลดีมาก นะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่าน พระครูธีระแล้วก็ โยมเบียร์ไอเบียร์นะหลวงตาก็เรียกไอเบียร์อยู่ตลอดนะ แต่มันเรียกกูไอ้ก็ เพื่อตอบแทนกันเสมอกันก็ได้นะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการแค่นี้ก่อนเนาะสาธุ